สวัสดีครับ大家好学弟学妹们好ผมชื่อกมลนะครับ ชื่อจริงชื่อ Wang JianDing เป็นศิษย์เก่าเรียนจบเอกภาษาและวัฒนธรรมไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ปัจจุบันผมดำเนินธุรกิจนำเข้าส่งออกปุ๋ยเคมี แล้วก็เคมีภัณฑ์ต่างๆที่ในประเทศไทยนะครับ ก็นำเข้าจากประเทศจีน ประเทศ ลาว แล้วก็ประเทศต่างๆที่อยู่ในตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็ส่งออกพวกเคมีภัณฑ์ ไปที่ประเทศอาเซียน อย่างเช่นประเทศลาว ประเทศเขมร แล้วก็ประเทศมาเลเซีย แล้วก็ประเทศพม่าด้วยนะครับ ตั้งแต่เรียนจบปี 2011 ถึง ปีนี้ปี 2021 ผมรู้สึกว่า เวลาผ่านไปไวมาก 10 ปีแป๊บเดียวนะครับ ก็หมดไปแล้ว อยากจะฝากน้องๆที่จะเข้ามาเรียนที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ก็คือว่า เราต้องมีความตั้งใจในการเรียนทักษะต่างๆ อย่างเช่น ภาษา ไม่ว่าภาษาจีน ภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลี ภาษาญี่ปุ่น ภาษาต่างๆที่เป็น ทักษะ ที่ เหมือนเป็นอาวุธ ของตัวเอง นะครับ คือเราสามารถใช้ทักษะพวกนี้ ในดำเนินธุรกิจ หรือไม่ก็ อาชีพต่างๆได้หมดนะครับ คืออย่างที่งานที่ผมทำทุกวันนี้ผมได้ คุยกับ ประเทศที่หลากหลายนะครับ คุณพม่า คุณลาว คุณ กัมพูชา คุณมาเลเซีย คุณ อเมริกนะครับ ทั่วโลกนะครับ ก็จะเจอลูกค้าทั่วโลกนะครับ ก็ใน การพูดคุยก็ต้องใช้ถึงภาษาอังกฤษ เนี่ยอยู่ในไทยผมก็ต้องใช้ภาษาไทย แล้วก็เจอลูกค้าคนจริง หรือคู่ค้าคนจริง ผมก็ต้องคุยใช้ภาษาจีนในการสื่อสารนะครับ สำคัญมาก ภาษาเป็นทักษะที่สำคัญมากสำหรับ งานผมนะครับ คือ ถ้าไม่รู้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ผมก็ไม่สามารถทำธุรกิจในประเทศไทยได้นะครับ ก็อยากจะฝากน้องๆทุกท่านนะครับ ที่อยากจะเข้ามาเรียนที่ราชภัฏเชียงราย ก็คือว่าต้องมีความตั้งใจแล้วความอดทน แล้วก็ต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ถึง เราเรียน ตั้งใจเรียนแล้วเราถึงจะมีโอกาสที่สามารถ ได้รับ อนาคตที่ดีกว่านะครับ อย่าท้อนะครับตอนนี้โควิดหนัก เรายิ่งต้องสู้นะครับ Never give up ต้องจำคำนี้ไว้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ